สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ ทุกเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้า ส่วนทางชั้นเรียนนะครับ ก็จะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับ วันนี้ถ้าเป็นทางชั้นเรียนจะเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก นะครับ กรกฎาคมนะครับ ส่วนทาง Channel YouTube จะเป็นเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เนาะ วันนี้ดูด้านหลังจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ลองครูเอกลองนะ ลองปิดไฟข้างหลัง <laughs> คืออยากให้เห็น เห็น เวลาเข้าไปชมรายการอื่นๆนะ ในช่อง YouTube อ่ะเขาจะมีไฟเฉพาะด้านหน้าไงด้านหลังเขาไม่มีเผื่อหน้ามันจะชัดขึ้น <laughs> นะครับยังไงก็ feedback กลับมาด้วยนะครับว่าเอาแบบเปิดไฟหมดหรือว่าจะเอาแบบปิดข้างหลังนะครับจะได้สบายตาเนาะอืมโอเคนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมขอลิงก์ก่อนนะครับ ขอลิงก์ไปทางชั้นเรียนก่อน โอเค อ่ะโอเคนะครับ อ่ะวันนี้นะครับมีเลขที่น่าสนใจขอมาทาง Channel YouTube นะครับหรือว่าทางเพจนี้ไม่แน่ใจนะครับก็มาแล้วครับเลขเก้าเก้าสาธุนะครับ <laughs> เก้าเก้าสาธุของเรานะครับผม อ่าเลขกลุ่มนี้คือสามหกเก้าเก้านะสามหกเก้าเก้าครูเอกตั้งชื่อว่า นะครับ สรรสร้างแตกต่างเนาะสรรสร้างแตกต่างนะเดี๋ยวรูปขึ้นให้ดูนะครับวันนี้ไปเตรียมวันนี้เตรียมตัวมาดีนะ นะมีรูปให้ดูนะครับสามหกเก้าเก้านะครับ สร้างสรรค์แตกต่างอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมา รับฟังรีวิวกันนะครับอ่าพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ นะครับเกิดจากเลขคู่สามคู่ด้วยกันก็มีสามหกหกสาม หกเก้าเก้าหกแล้วก็เก้าเก้านะสามคู่นี้ไม่ซ้ำกันนะครับ <coughs> แล้วก็ แบ่งเป็นเลขกลุ่มสามตัวเช่นเดียวกันนะครับก็สามหกเก้า เก้าหกสามแล้วก็หกเก้าเก้า เก้าเก้าหกนะครับทุกท่านสามารถนะครับกลับไปชม รีวิวเลขคู่แล้วก็เลขกลุ่มสามตัวที่เคยทำไปแล้วได้เช่นเดียวกันครับเอามาประกอบในการตัดสินใจเวลาเจอ เลขของตัวเองนะครับจะได้ไปดูว่าซึ่ง เลขกลุ่มสามตัวเนี่ยครูเอกทำไว้ครบแล้วแล้วก็เลขคู่ครูเอกก็ทำไว้ครบแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แจ้งว่าไอ้เลขกลุ่มสามตัวกับเลขสองตัวเนี่ยครูเอกทำแบบ การมองภาพรวมนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเป็นกลุ่มสี่ตัวเนี่ยครูเอกจะรีวิวเกี่ยวกับตำแหน่งด้วยเพื่อจะลดเรื่องของระยะเวลาการรีวิวให้มันพอดีนะครับเพราะว่าถ้าพูดหลายๆอย่างนู่นนี่นั่นกลับไปกลับมามันจะนานนะ <laughs> ก็เอาแค่นี้พอนะครับอ่ะโอเคนะครับท่านใดสนใจก็กลับไปชมได้ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ที่ครูเอกตั้งชื่อว่า <coughs> นะครับสามหกเก้าเก้าเนี่ย สร้างสรรค์แตกต่างเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างไรมาชมกันครับ ขอพูดขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะสี่ตัวท้ายสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับก็คือมีเก้ากับเก้า สองตัวเก้าท้ายก่อนพูดถึงคนเก้าท้ายก่อนคนเก้าท้ายจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีอ่า ความคิดเป็นของตัวเองมีแนวทางมีอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างและไม่เหมือนคนอื่นก็เป็นที่มาของ อ่าชื่อที่ครูเอกตั้งว่าสรรสร้างแตกต่างสร้างสรรค์แตกต่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะโอเค แต่ก็มีจุดด้อยนะจุดด้อยของเลขกลุ่มนี้ก็คือเขามักจะ ไม่ค่อยมีเนื่องจากคนเป็นคนอิสระมีความคิดอิสระมัน การจะตามใครจะไปทิศทางที่คนอื่นมองอยู่มันจะมันจะดู ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ อ่ามันสามารถตีความได้หลายอย่างนะบางคนก็ถ้ามองให้มันแย่ๆคือคนคิดที่แบบเพี้ยน ไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> อะไรเงี้ยเพี้ยนหรือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่ใส่ใจอะไรเลยก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้สนใจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับถ้าจะเป็นในทางลบนะ ซึ่งเมื่อวานมีคนถามผมว่าเอเลขคู่หนึ่งเนี่ยหรือว่าเลขตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบทางไม่ดีได้ไหมทางดีได้ไหมผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นได้หมดนะครับ เพราะว่าเลขมันมีสองด้านทุกอย่างมีสองด้านหมดเราจะตีความยังไงได้แต่คนที่จะกำหนดทิศทางของเลขนั้นให้มันจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบเนี่ยมันจะเป็นที่ตัวเรา เราจะมองออกว่าเอ้ย สมมติเราเป็นคนแบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เราเป็นคนแบบ ปล่อยตัวปล่อยใจอะไรเงี้ย แบบอะไรก็ได้เกิดมาอะไรเงี้ย อะไรเกิดขึ้นนะก็ ช่างหัวมันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปในทางด้อยของเลขเลขที่ที่เรากำลังมองนะเช่นอย่างอย่างเช่นเลขเนี้ยเลขเก้าท้ายใช่ไหมสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบ ไม่ได้สนใจไม่ชอบทำสมาธิไม่ได้มีความแน่วแน่อะไรคือปล่อยแบบไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเลขเก้ามันอาจจะ control ไม่ได้อาจจะหมายถึงความคิดที่มันแตกต่างมากๆมันจะได้เป็นเพี้ยนแต่ว่าเลขเก้ามันไม่ได้ทำให้คนเพี้ยนนะ คนเพี้ยนเพราะตัวเองนึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าเลขเก้าเนี่ยอยู่ในคนที่รู้จักฝึกจิตรู้จักทำสมาธิมีรู้จักตนเองอ่ะมีสติในของตัวเองตลอดแล้วเก้าท้ายเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีแนวคิดใหม่ๆมีแนวคิดแปลกใหม่มีแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร มีแนวคิดที่หาทางออกเก่ง เขามักจะหาทางออกสำหรับคุยชอบว่ามันเป็นเลขของทางออกอะ เวลาคุณเจออะไรคนเลขนี้จะหาทางออกซึ่งการทางออกนั้นไม่ใช่การปะทะ ไม่ใช่การแบบลุยเข้าไปแลกอะไรเงี้ยจะไม่ใช่คนเลขเก้าจะแบบ มันต้องมีท่องไปมันต้องมีทางไปเขาเชื่อว่ามันมีทางไป ไม่มี คือมันอาจจะไม่ใช่ ตอนนี้มันอาจจะไม่มีคำตอบแต่เขาเชื่อว่าถ้าเรามองให้มันมากขึ้นกว้างขึ้นมันจะมีทางออก อันนี้คือในมุมของคนที่ คุมตัวเองได้นะถ้าคุมไม่ได้ก็ไปทางนั้นได้ซึ่งมันเป็นเลขเดียวกัน ทุกเลขเหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่ว่าแค่เลขนี้เลขเดียวนะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะเลือกโจมตีเลขอ่ะมันทำง่ายได้ครับแค่เรามองอีกด้านหนึ่งของมัน มันก็จะกลายเป็นเรื่องลบไปแล้ว อ่าผมถึงบอกว่าไม่ต้องสนใจครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนดีพอมีสติพอมั่นใจนั่นเลขคือคนที่มีสติอยู่กับตัวเองเนี่ย ต่อให้เลขมันจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะคุณก็คงจะไม่ทำด้านที่มันไม่ดีถูกไหม แค่นั้นเองครับ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลย นะเพราะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าใครมีเก้าแล้วโอ้ฉันจะเพี้ยนตรงนี้นะไม่ครับ ถ้าถ้าใจเราไม่อยากเพี้ยนมันก็ไม่เพี้ยนมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับอ่ะตำแหน่งต่อมานะครับเลขเก้าเหมือนเดิมคราวนี้ไอ้คนที่ชอบคิดชอบอะไรชอบหาทางออกอะไรพวกนี้มีจินตนาการเยอะๆมีความเป็นตรงสูงๆเนี่ย ตำแหน่งต่อมาก็เป็นเรื่องของ อะไรที่มันดูกว้างขึ้นไปอีก คนที่มีเก้าเก้าท้ายส่วนใหญ่จริง มักจะแบบ คิดตัดสินใจอะไรมันคาดยากอะ คาดเดายาก หรือคาดเดาในแนวทางที่ อะไรจะเป็นไปก็ได้ฉันสามารถอยู่ได้ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงมีจินตนาการที่สามารถจะสร้างสรรค์อะไรก็ได้ให้มันเกิดขึ้น เขาเลยกลายเวลาเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาได้ดี อาจจะ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ช้าคือเขาเห็นปุ๊บเขาจะ เฮ้ยทางนี้มันไปได้เขาเหมือน อารมณ์เหมือน อ่าอารมณ์เหมือนสายน้ำอ่ะแต่มันไม่ใช่ธาตุน้ำนะ นึกภาพไหมเหมือนสายน้ำเวลาที่เราแบบ เออมันมาเจอตรงนี้แล้วมันต้องไปทางไหนถึงจะไปได้อะ แต่มันก็จะไม่ใช่แบบทำลายสมมติว่าไปเจอกองดินมันจะไม่ได้ทำลายกองดินนะมันจะเอียงหลบตรงไหนดินแน่นๆมันก็จะไป ทางที่เขาไปได้อะ ถ้าไปไม่ได้อ่าเขาก็อยู่ก่อนอยู่อยู่จนไอ้คันอ่าสมมติว่าเป็นคันดินอะไรพวกเนี้ยก็ก็อยู่ไปอยู่อยู่อยู่สักพักเดี๋ยวมันก็ได้ไหลไปเอง เมื่อไหร่น้ำมันเต็มก็ไหลออก นึกภาพออกใช่ไหมครับ เขาเป็นคนไม่ได้ทำลายสิ่งนั้น แค่อยู่ไปก่อน อยู่ให้มันนั่นก่อนแล้วค่อย เพราะเชื่อว่ามันมีทางออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนเก้าเก้าส่วนใหญ่แล้วก็ คนเลยชอบทำนายไปในทางทางที่ว่าไอ้คนเนี้ยสำเร็จได้ง่ายเพราะหนึ่งเขารู้จักปรับตัว เขารู้ว่าจะต้องเดี๋ยวมันก็มีทางออกเขาเป็นคนประมาณเนี้ย มันไม่ตันอ่ะ เก้าเก้าเป็นคนไม่ตัน นะครับ นั่นแหละมันก็มีทางของมันไปนี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยอย่างที่บอกไปมันก็ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านไง บางคนนี่อยากจะให้มันเสร็จเดี๋ยวนั้น แต่เก้าเก้า ไม่ได้อยากจะให้มันเสร็จเดี๋ยวนั้นมันไปไม่ได้คุณเข้าใจไหมว่ามันไปไม่ได้มันก็จะยังไม่เสร็จไง เออมันจะมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวบ้านคือเฮ้ยต้องทำอย่างอื่นที่จะได้ เขาทำแล้วแต่มันไม่ได้แต่เขาไม่ได้โวยวายนะเขาอยู่ได้เขาอยู่ไป นี่คือสิ่งที่เก้าเก้าเป็น มันอาจจะดูเวลาเจอคนใจร้อนแล้วไปเจอคนเลขเก้าเก้าเราอาจ บางคนคนใจร้อนจะหงุดหงิดง่าย ข้อ <laughs> เขาไม่เถียงด้วยนะเก้าเก้าเนี่ยเขาไม่เถียงเขาก็แล้วแต่คุณพูดไป <laughs> เอออารมณ์แบบนี้มันก็จะกลายเป็นแบบเอออาจจะเข้ากับคนยากนิดนึง แต่ผมว่าคนที่อารมณ์แบบไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือคนใจร้อนนี่แหละผมว่าไม่น่าจะอยู่กับใครได้มากกว่าคนจะเป็นเลขเก้าเก้าด้วยซ้ำนึกออกใช่ไหมเออนั่นแหละ เพราะนั้นโอ้อย่าไปคิดมากครับคุณไม่ได้เพี้ยนหรอกคุณแค่รอเวลาในสิ่งที่คุณจะเป็นแค่นั้นเอง นะครับตำแหน่งต่อมาอ๋อนี่ทีเด็ดเลยเป็นหกเก้าเก้าด้วย ยิ่งเป็นคนที่รอเวลาได้หรือว่าหาทางออก ได้ ได้เหมาะสมที่สุดของตัวเอง ยิ่งเป็นคนที่มีหกอยู่ตำแหน่งนี้ด้วยที่แบบ ค่อยๆทำอ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยว คือเขารู้ว่าถ้าเขาทำแล้วมันค่อยๆทำไปเรื่อยๆผลงานมันจะออกมาดี ผลงานมันจะออกมาน่าสนใจ มันจะมันจะไม่หยุดอ่ะมันจะได้ไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยทำไมผม ตาซ้ายกระตุก <laughs> ขออภัยครับมันจะได้มันจะไม่หยุดมันจะไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆไปค่อยๆไป นะครับประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยซึ่ง ข้อดีนะข้อดีของคนแบบนี้คือ เขาไม่หยุด มีแนวคิดที่ไม่หยุดต้องการจะพัฒนาต้องการจะให้มันดำเนินไปเรื่อยๆ นะครับ เขาสามารถสมมติเขารับงานอะไรมาเขาสามารถสร้างสรรค์ให้มันไปเรื่อยๆได้เขาสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาให้มัน หกเก้าสำหรับผมในตำแหน่งนี้มันหมายถึงการที่ คุณเป็นคนไม่หยุดยั้งอ่ะ คุณสามารถทำอะไรได้เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาและค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกอย่างมันขับเคลื่อนอยู่ตลอดแต่คุณไม่ได้เร่งรีบ แต่ส่วนใหญ่คนจะชอบมองว่าพอมันพูดถึงเลขหกเก้ามันจะมีการฟิกคำขึ้นมาคือหมุนเงินอะไรพวกนี้เดี๋ยวไปถึงการเงินเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเป็นประมาณไหนแต่นี่พูดถึงแนวคิดเขาก่อน แต่ทีเด็ดของเลขกลุ่มนี้มันอยู่ที่ตำแหน่ง ที่เขาลงมือปฏิบัติเป็นเลขสามไง คุณลองคิดดูนะคนที่มีจินตนาการไม่เหมือนใครคนที่ทำอะไรได้เรื่อยๆแล้วชอบลงมือทำด้วย ผมว่าเขาขยันนะ ขยันทำให้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ให้มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคนคนนี้เหมือนถ้าอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรไหนหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ดี เขาพร้อมที่จะลุยมัน เขาพร้อมที่จะสิ่งต้องการในหัวเขาหรือสิ่งที่มันเป็นไอเดียของเขาให้มันไปเรื่อยๆยิ่งถ้าเกิดว่าให้ตรงแนวนะส่วนใหญ่ก็จะมองไปถึงเรื่องพวกพวกศิลปะอะไรพวกเนี้ยหกเก้าเนี่ยสำหรับผมมันมีเลขสองเลขที่เกี่ยวกับศิลปะที่เด่นๆนะก็คือหกเก้ากับสองเก้า จริงๆมันมีเลขอื่นด้วยแหละแต่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในแนว เลขมงคลนะอาจจะพวกศูนย์หก ศูนย์เก้าอะไรพวกนี้แต่ เอาข้ามไปส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเลขตลาดอย่าไปพูดถึงมันเลย <laughs> อ่ะมีในชั้นเรียนถามว่ากรณีเก้าเก้าเก้าท้ายแนวทางผมไม่มีหกเก้าเก้าเยอะน่าจะใกล้เคียง กันไหม ผมว่าไม่ค่อยใกล้เคียงนะเพราะหกเนี่ยก็ค่อยๆทำแต่เก้าเนี่ยมันมีสองอย่าง ถ้าในตำแหน่งนี้นะเก้าคือมันทำเลย มันจะไม่ได้ค่อยๆทำไงมันจะซอฟลงแต่ถ้าเก้าเก้าเก้าท้ายมันไม่ซอฟ คือมันก็ค่อยๆทำแต่มันทำเร็วขึ้น เร็วขึ้นเยอะขึ้นทาง ทางที่แบบแบบแวบไปเลยก็ได้ก็มีวาร์ปเลยทำให้แบบคนอื่น คือถ้าเป็นเก้าในตำแหน่งนี้มันจะเป็นลักษณะของอยู่ดีก็ขึ้นมาเลยแต่หกไม่ใช่ หกมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไอเดียจะค่อยๆผุดออกมา ค่อยๆได้ทำต่างกันนิดนึงนะครับ ตองเก้า ตองเก้าจะมหัศจรรย์กว่านี้หน่อย คำว่ามหัศจรรย์คือมันคาดไม่ได้คาดไม่ได้แต่มันมีหนักกว่านั้นนะก็ไอ้โศกศูนย์สามตัว ค่อยว่ากันในชั้นเรียนนะครับต่ออ่ะเพราะฉะนั้นคนเลขสาม สามหกเก้าเก้าเก้าเนี่ย จึงมีลักษณะโดดเด่นในเรื่องของการ ลงมือทำการใช้จินตนาการไอเดียในสิ่งที่กำลังทำอยู่ให้เกิดขึ้นได้เรื่อยๆอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ นะครับนี่คือเลขท้ายส่วนเลขหน้านะครับเป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองแต่งตัวตามสบายแต่ก็มีลักษณะความเป็นแฟชั่นแล้วก็เข้าถึงคนได้ดี นะครับไม่ใช่ว่าแบบปิดกั้นตัวเองแม่นะนะแต่คือเขาเป็นคนแบบ อยากแต่งอะไรก็แต่งแต่ก็ไม่ได้แบบเกินกาลเทศะจนเกินไปนึกออกใช่ไหมครับก็มีความสวยงามมีความ ก็เรียกว่าอะไร ยังดูเป็นยังดูเป็นปกติอยู่ <laughs> นะครับถึงแม้ว่าอาจจะแบบอยากคือสมมุติว่าเขาอยากแต่งตัวสบายๆก็แต่งสบายๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบจะต้องแฟชั่นจ๋าแต่ก็ยังดูเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรดึงดูดผู้คนได้ดีนะครับถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าในแนวทางเขาไปสะท้อนในพวกของคนที่ทำงานเกี่ยวกับบริการผมว่ามันดูเด่น ไปเลยเพราะว่าปกติคนงานทำงานบริการจะแต่งตัวดีแล้วใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยถ้าเป็นสามหกจะมีแนวทางที่มันแตกต่างไปเออแบบเนี้ยดู ดูแบบก็เข้ากับงานของเขาได้นะแต่ถ้าเป็นลักษณะคนทั่วไปอย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นลักษณะของคนเด็กที่แบบ แต่งตัวอาจจะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนอะไรพวกเนี้ย เป็นสไตล์ของตัวเองบางคนแบบแต่งชุดนักเรียนกับมีเสื้อหลุดบ้างอะไรพวกนี้คือแบบมันสบายตัวหรือว่าปลดกระดุมเด็กผู้ชายเล่นกีฬาชอบปลดกระดุมคออะไรพวกเนี้ยนึกออกใช่ไหมครับเขาจะแบบ มันจะไม่ได้ตามกฎระเบียบซะเต็มที่อ่ะอืมก็ประมาณนี้ นะครับซึ่งถามว่ามันเหมาะกับงานอะไรก็ คุยว่าเหมาะกับงานพวกเข้าสังคมงานบริการความต้องการความแตกต่าง ถามว่าข้าราชการราชการได้ไหมก็ก็โอเคครับได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากเพราะเลขเก้าก็มันก็อาจจะเกี่ยวกับการดูสง่าผ่าเผยอยู่แล้วด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับครูเอกไม่ได้ฟิกว่าจะต้องแบบไหนแค่สไตล์มันจะแบบเป็นตัวเองหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมอ่านี่คือแถวหน้านะครับเรื่องเสริมส่วนใหญ่คนเห็นหกเก้าแล้วชอบถามเรื่องนี้เรื่องแรกเรื่องเสริมคือเรื่องการเงิน เอาเรื่องหาก่อนหาเก่งครับหาได้เรื่อยๆตามที่นิยามไว้ทีแรกหาได้เรื่อยๆแล้วมีทางแนวทางหาเงินที่หลากหลาย อ่าเรื่องการหานะเออเต็มสิบให้สิบอ่ะ หาเก่งครับหาเก่งส่วนถ้าเป็นเรื่องการจัดการการเงินหรือการเก็บเงินนะ เขาไม่ได้เด่นนะ เขาเขาหาแล้วเขาก็ใช้ นึกออกใช่ไหมครับ แต่หาเก่งไง หาไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้หาเท่าไหร่เราใช้เท่านั้นนะ เขาจะเป็นลักษณะของหาเท่าไหร่ หาได้เท่าไหร่แล้วก็ ไปซื้อของที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองอะ นึกออกใช่ไหมครับเพราะเขาไม่ใช่เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายเขารู้สึกว่าจะต้องใช้เงินแล้วแบบ ใช้เงินตอบโจทย์ตอบโจทย์ตัวเองเก่ง แต่ก็ใช้นะไม่ใช่ไปเก็บเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเลขนี้เป็นเลขเก็บเงินไหม ไม่ได้ไม่ได้เก็บไม่ได้เป็นเลขเก็บเงิน แต่ถามว่าเลขนี้บริหารจัดการการเงินได้ดีไหม ถ้าบริหารจัดการการเงินเต็มสิบให้สักเจ็ด หกถึงเจ็ดซึ่งมันก็อาจจะไม่เกินครึ่งมานิดเดียวแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบสุรุ่ยสุร่ายไง แต่ถ้าใครมันจะมีคำถามแบบนี้ครับหาได้เยอะเก็บได้อยู่ ไม่มีเลขนี้ในมุมมองครูเอกไม่มีเลขนี้ นึกออกนะไม่มีเลขนี้เพราะเลขหาเงินเก่งๆจะมาพร้อมกับ การใช้จ่ายเสมอ นะแล้วกลุ่มเลขนี้ก็เช่นเดียวกัน ส่วนเลขที่จัดการการเงินดีหรือว่าโอ้ทรัพย์นี่ไม่ค่อยออกเลย ก็มักจะไม่เด่นเรื่องของการการหาเงิน เพราะนั้นถ้าคุณเอาไปจับกลุ่มรวมกันสมมติคุณมีหกหกหกแล้วลงท้ายห้า ถามว่าเปอร์เซ็นต์ของการจ่ายจ่ายออกมีไหมมีเยอะกว่ากลุ่มนี้ด้วยซ้ำ ทั้งๆที่คุณเป็นท้ายห้านะ สำหรับครูเอ็มไม่มีดักจับกั้นอะไรทั้งนั้นนะถ้าเตือนว่าเลขมันอยู่ตรงไหนก็ตาม การเงินมันก็ต้องออกอยู่ดี นะครับ สิ่งสำคัญบอกแล้วคือตัวเราเรารู้แนวทางว่าเงินเราจะออกยังไงเรารู้แนวทางว่าเงินเราจะเข้ายังไง เราก็พยายามเตือนตัวเองเอ๊ะไม่เอาแนวทางนี้ไม่ชอบไม่ใช้ไม่ทำ ไม่ใช้ที่ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย ผมว่ามันง่ายกว่าการที่ให้เลขมาทำงานแทนเราอะ เรารู้แนวทางแล้วก็ ห้ามมัน ด้วยตัวเราเองอย่างเงี้ยเก็บอยู่แน่นอน นะครับ นึกออกใช่ไหมเออนั่นแหละ <laughs> โอเคในชั้นเรียนน่าจะบอกคุณบอกว่าผมพูดบ่อยมากนะครับอ่านี่เรื่องการเงินส่วนเรื่องความรักโหเสน่ห์ดีครับดึงดูดดีเป็นตัวถ้าเปิดพูดถึง เรื่องของอารมณ์ความรักมันดูดึงดูดนะสามหกก็มีพลังทางเพศด้วยแต่งตัวดีด้วยหกเก้าก็ แต่งตัวดีดึงดูดเก้าเก้านี่มีความแตกต่างเนาะเออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบุคลิกภายนอกดึงดูดดีครับส่วนถ้าเป็นอ่าเรื่องของ อารมณ์เนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเป็นคนที่ มันก็ไปเรื่อยอ่ะตอนไหนอารมณ์ดีก็ดีมากอ่ะตอนไหนอารมณ์ไม่ดีก็เอาแต่ใจหน่อย นะครับก็อาการก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่ในอาการดีๆอะไรเนี่ย ผมถือว่าเป็นคนที่โรแมนติกพอสมควรนะอืมเป็นคนมีชอบมีเซอร์ไพรส์มีอะไรให้ประหลาดใจให้คู่ประหลาดใจมันก็อาจเป็นความรักที่ดูสนุกสนานได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าพูดถึงอารมณ์ที่ต้องควบคุมก็นั่นแหละ ก็พ่อแง่แม่งอนอะไรเงี้ยถ้าเป็นผู้ชายก็ แบบเอาตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยถ้าผู้หญิงก็อาจจะมีงอนนิดๆอะไรเงี้ยคือถ้าเราเข้าใจแนวทางของคู่ของตัวเอง เราก็จะปรับตัวได้ได้ถูกว่าโอเคจะต้องประมาณอะไรไง แต่ถ้าถามว่าจะสำเร็จไหมอันเนี้ยเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนครับถ้าเราเจอคนดีๆ ก็เราก็พิจารณามันก็ดีแต่ถ้าเราเจอคนไม่ดีเนี่ยอย่าพยายามไปเอาอารมณ์ไปใส่ตรงนั้นมากเกินไปคือเราต้องพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรคือต้องหาเหตุผลรองรับใช้เหตุผลให้เยอะ ตอนที่มันเริ่มมีปัญหากันใช้เหตุผลให้เยอะอย่าไปใช้ อารมณ์ให้เยอะ <laughs> มันจะไปไม่รอดต่อให้คุณมีเลขดีแค่ไหนก็ตามมันไม่รอดนะถ้าคุณ เพราะเรื่องของความรักเป็นเรื่องของอารมณ์ไงอืม เพราะนั้นก็ ถ้าถ้าพูดถึงแนวดึงดูดอะโอเคนะครับ โอเคอยู่เหมือนกัน อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับด้านของความรัก ก็น่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ถ้าใครสนใจจะมีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube นะครับ ถ้าใครได้ไลฟ์ดูไลฟ์สดก็อาจจะได้มีการตอบคำถามกันสดๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองร่ำรวยเงินทองไม่ว่าจะ ทำงานอะไรก็ตามนักลงนักเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จใน ชั้นเรียนอ่าได้เกรดดีๆเนาะเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ